เอา
ไม่ให้มันกินให้เต็มที่ก่อน
ให้นั้นมันโตก่อนก็บอกพี่ดอกไม้ว่าไม่ต้องให้ใคร แต่ว่ามันเป็นแผลให้มันหายไปเนาะ อีกมีอีกตัวหนึ่งกูจะเอาอีก
เป็นแผลน้อยๆร้านนี้โอ้โห
กูจะเอาทายาทได้โคกไว้
สี่ต้องหาสี่ ที่26จะเขียนไว้ไปฉีดยาถูก
ถ่ายพยาธิไอ้สองตัวนั้นถ่ายพยาธิมาแล้ววัคซีนมาแล้วทำหมันมาแล้ว
หมามูลนิธิ
สงสารมันหมาพันทาง
มีนะหมามูลนิธิมัน
ก็วิ่งหนี
วิ่งวิ่งวิ่ง
เพราะหมาจิ้งจอก
วิ่งอย่างกับหมาเนี่ย
ไม่มันโดนรถชนนะซุกแล้วมันหนีเขาจับเขาตีมัน
มันคงโดนรถชนมันโดน
เหรอ
หมาพันถนนนี่แหละ ก็สงสารมันน่ะเนาะ
โอ้อิ่มแล้วพอ แล้วมือเอามาสองขวดนะขวดน้ำขวดนึง
ขวดน้ำมันกินเองก็ได้หรอกแล้วมันจะติดขวดนม <laughs>
ครบไหมดูที่ตีนมัน
กินไม่อิ่ม
เหมือนไอ้โคกนะ
อืม
ตีนโคกโอ้โห
อุตส่าห์ขี่เลยขี่รถมาจากกี่กิโลเนี่ยน้องปีม เอาขวดนมมาให้หมา
หมาตัวเนี้ยโคก
สงสารมัน
ยุงจะกัดนะลูกปีนไอ้กล่องได้กี่บาท
ไม่ได้ขายอะไรก็ไม่ได้ตลอนไปตลอนมาแม่ ได้อยู่บ้าน กำลังจะทำกับข้าวกินกันไม่ได้กินเลยเนี่ยกินข้าวเซเว่นกัน แล้วเอาข้าวนมไปให้หมาก่อนฮะ
ข้าวกิน
ข้าวกิน
พี่ปายทำอะไร
ไม่รู้
โอ้ยไอ้นี่มันฉลาดนะเนี่ย
เราหิวข้าวก็มีอยู่อะ
ดูสิเนี่ยพี่นง
อืม
มันไอ้นี่ฉลาดนะเนี่ย
ปลาผัดปลากระป๋องดีจ้ะ
แล้วนี่มันกินเป็นไหมเนี่ย
ไม่ค่อย
เป็น
แต่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นมไม่ออกนะ
ไม่มันนมไม่ออกนะ
ไม่ออก
กินเก่งตัวนี้อาจจะโตกว่า
เฮ้ยเฮ้ยมานี่แล้วเนี่ยเห็นไหม
เอ๊
เอา
มา
ะ
เปลี่ยนตัวนี้กินบ้างดิ
นี่แล้ว
มานี่แล้วพี่นง
ไม่
ไอ้ตัว
ไม่
กินกระดาษอะแม่
โน้น
ไม่เปลี่ยนตัวนี้กินบ้าง
ให้กันดูให้ดูนี่แล้ว
สงสารมันมาเถอะ อยู่ได้
หาอุ้มดูสิ
อุ้ยปากมันทำไมใหญ่จังวะมานี่เอาไอ้นี่ลงบ้างไอ้ตัวนั้นมานี่ไหม
อืม
มันจะเดินได้แล้วนะเนี่ย
ได้แล้วยืนตรงกระดานเดินได้
โอ้มันทำไมอ้วนจังวะไอ้โค้กของแม่ น้องโค้กคิดถึง
หางมันอ้อยน่ากินน่ากินหางมัน
เนาะ
หางมันดอกนะ
แม่โตขึ้นมามันจะน่ารักไหมเนี่ย
กระสือ
เอ้าแม่